หอการค้าไทยจีนร่วมกับสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย คณะกรรมการศาลเจ้าหม่าโจวแห่งเหมยโจว และองค์กรผู้สนับสนุน แถลงข่าวจัดงานฉลองสายสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีไทยจีน หม่าโจวแห่งเหมยโจว เยือนประเทศไทย ขอเชิญคนไทยร่วมขอพรหม่าโจวหรือเจ้าแม่ทับทิมองค์จริงจากเหมยโจว ที่อัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวณสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย และร่วมขบวนแห่เฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติที่เยาวราช โดยงานจัดขึ้น ห้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาก็มีเชื่อมเชื่อมสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างนักธุรกิจนะประชาชนไประหว่างกันเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นมาทุกๆปีพร้อมทั้งนักท่องเที่ยวด้วยเราก็อยากจะฉลองที่มันแตกต่างไปอีกนิดนึง ก็เอาวัฒนธรรมมาร่วม นะก็คือหมาโจ้
คืองานนี้ต้องยอมรับว่าหมาโจ้นี่เป็นที่เคารพของคนไทย เชื้อสายจีน และก็เป็นที่เคารพของคนจีนทั่วโลก เพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีที่ทำให้ทุกๆคนมีโอกาสได้สักการะอย่างใกล้ชิดครับ
ผมอยากจะเชิญชวนนะวันที่ยี่สิบสามนะครับควรจะมาร่วมงาน นะจะอลังการมาก